ก็จะได้ นำ ตาเหลว ที่สัง
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งตรงกับได้มาร่วมถวายเครื่องสักการะและเครื่องบรรณาการพร้อม เลขาธิการพุทธสมาคมจังหวัดมหา
วานารยนาปะระเมสวะกะเทวาสกะเทวา ตุโว คิริสิขระตเต เค เม โอมนะโมทะปัสนา พุทธคารวตา ติ
อิมัง สูปพยัญชนะสัมปันนัง สุขเขนะจะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับศักดิ์หลักเมืองนะครับผม ท่าน งานบุญเบิกฟ้าครั้งแรกนะครับโดย การ
ด้วยรักงามด้วยรู้คู่ถิ่นสยาม สืบสมบัติวัด
นะครับวันที่เก้ากุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดย